สวัสดีชาว Socialcam ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูมะเดี่ยวในรายการมะเดี่ยวโชว์สอนภาษาอังกฤษค่ะอิงลิชวันละคำนะคะ จิตแจ่มใสนะคะ ใครฟังได้ประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ก็แล้วแต่การรับรู้ของคนค่ะ แต่ส่วนมากก็ไร้สาระไปวันๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องอะไรลองไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ วันนี้คำแรกนะคะ ก่อนเตรียมตัวนอนนะคะ นอนภาษาอังกฤษนะคะ night night ออกเสียงพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม night night ออกเสียงตัวชี้ข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม night night โอเคนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ชุดนอนค่ะ นะคะ ชุดนอนนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ snort snort ออกเสียงชุด snort ออกเสียงพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ต้องภาษาไทยด้วย มันต้องภาษาไทย
snort snort
สุดยอด
ค่ะ ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สองสาม
มันก็ภาษาไทยด้วย
ราตรีสวัสดิ์ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังมาตลอด
ใครสาระอะไรไม่สาระอย่าบอกเลยใครสาระสาระเลย
มันก็อาจจะมีสาระนะคะ หรือถ้าใครฟังแล้วก็มีสาระเออทุกวันก็ไม่เคยมีสาระหรอกก็เออไร้สาระไปวันๆ <laughs> แต่ฟังแล้วก็คลายเครียดเกลียดตัวเองไปนะคะ อย่าฆ่าตัวตายนะคะ บ๊ายบายจ้า
ใครเครียด